ทรัพยากรธรรมชาติ การใช้ประโยชน์ ปัญหา และการจัดการ หากนักเรียนมองไปรอบๆตัวจะเห็นสิ่งต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นได้เองในธรรมชาติ เช่น แสงอาทิตย์ น้ำ ดิน หิน แม่น้ำ ทะเล ป่าไม้ สัตว์ป่า เป็นต้นนะคะ และอาจเห็นสิ่งต่างๆที่มนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้นมาด้วย เช่น บ้านเรือน อาคาร ยานพาหนะ ถนน ตลอดจนสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆอีกมากมายเป็นต้นนะคะ ที่ปรากฏอยู่ในธรรมชาติหรือที่เกิดขึ้นเองในธรรมชาติและมนุษย์นำมาใช้ประโยชน์ได้นี้ เราเรียกว่าทรัพยากรธรรมชาติค่ะ นักเรียนคิดว่าทรัพยากรธรรมชาติในประเทศไทยมีมากหรือน้อย และสถานภาพของทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นของนักเรียนเป็นอย่างไรบ้างคะ ในคลิปต่อไปนี้นะคะ นักเรียนจะได้ทราบถึงทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งแบ่งตามลักษณะของการนำมาใช้ประโยชน์ ซึ่งมีอยู่ 3 ประเภทด้วยกัน ขอให้นักเรียนได้รับชมคลิปต่อไปนี้ค่ะ
และคุณทราบหรือไม่ว่า ทรัพยากรธรรมชาติที่มนุษย์นำมาใช้ประโยชน์นั้นมีอะไรบ้าง เมื่อเราทราบแล้วว่า ทรัพยากรธรรมชาติหมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และมนุษย์สามารถนำสิ่งเหล่านั้นไปใช้ประโยชน์ได้ในรูปลักษณ์ต่างๆ ดังนั้นเราจึงแบ่งประเภทของทรัพยากรธรรมชาติได้เป็นประเภทที่มีชีวิต ไม่มีชีวิต หรืออาจแบ่งตามสถานะต่างๆ เช่น ของแข็ง ของเหลว หรือก๊าซ นักอนุรักษ์วิทยาจำแนกประเภทของทรัพยากรธรรมชาติออกเป็น 3 ประเภท ตามลักษณะของการนำมาใช้ประโยชน์ของมนุษย์ โดยประเภทแรกคือทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้ไม่หมดสิ้น ประเภทที่ 2 คือทรัพยากรธรรมชาติที่เกิดทดแทนได้ หรือที่เรารู้จักว่า renewable natural resources และประเภทสุดท้ายคือทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไป ประเภทแรกคือทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้ไม่หมดสิ้น หรือไม่สูญหายไป ซึ่งเราสามารถใช้ทรัพยากรประเภทนี้ได้อย่างไม่จำกัด เนื่องจากธรรมชาติสร้างให้มีใช้อยู่ตลอดเวลา จึงเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในปริมาณมาก และมีอยู่ทั่วไปทุกหนแห่งในโลก เช่น แสงอาทิตย์ เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มนุษย์รู้จักใช้ประโยชน์มายาวนาน เนื่องจากเป็นแหล่งพลังงานความร้อนในการถนอมอาหาร และกิจกรรมในครัวเรือน นอกเหนือจากนี้ยังมีสายลม อากาศที่เราใช้ในการหายใจ น้ำอันเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ เพราะในร่างกายของเราต่างประกอบด้วยน้ำ2 ใน 3 ส่วนด้วยกัน ดังนั้นเราจึงควรได้รับน้ำสะอาด 6-8 แก้วต่อวัน แม้ทรัพยากรประเภทที่ใช้ไม่หมดสิ้นนี้จะเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมาปริมาณมากก็ตาม แต่หากมนุษย์ใช้อย่างไม่ระมัดระวัง ไม่ร่วมกันดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติเหล่านั้น ก็มีโอกาสเสื่อมโทรมลง จนไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ต่อไป ประเภทที่ 2 คือ ทรัพยากรที่ใช้แล้วหมด แต่สร้างขึ้นทดแทนได้ ทรัพยากรประเภทนี้เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่เมื่อใช้แล้วสามารถสร้างขึ้นมาทดแทนได้ตามธรรมชาติของสิ่งนั้นๆ ดังนั้นการใช้ประโยชน์จึงต้องเป็นไปอย่างเหมาะสม ไม่ควรใช้มากเกินความจำเป็น หรือเกินกว่าศักยภาพที่ธรรมชาติจะสร้างขึ้นมาทดแทนได้ มิฉะนั้นทรัพยากรประเภทนี้จะร่อยหรอ เสื่อมโทรม และสูญสิ้นไปในที่สุด โดยการเสื่อมโทรมและสูญสิ้นย่อมกระทบต่อทรัพยากรชนิดอื่นๆที่อยู่ในสภาพแวดล้อมเดียวกัน รวมถึงส่งผลกระทบต่อมนุษย์ที่ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรประเภทนี้ด้วย ทรัพยากรเหล่านี้ได้แก่ ป่าไม้ พืช ดิน แหล่งน้ำ ทุ่งหญ้า และสัตว์ต่างๆ ที่สำคัญ ทรัพยากรบางชนิดนั้น แม้จะเกิดขึ้นทดแทนได้ แต่ก็ต้องใช้เวลานาน เช่น การเกิดดินที่ต้องอาศัยการผุพังของหินและแร่ธาตุต่างๆ การย่อยสลายของเศษใบไม้ที่ต้องอาศัยกระบวนการต่างๆตามธรรมชาติ นอกจากนี้ยังมีทรัพยากรอีกหลายชนิด ซึ่งมนุษย์มีส่วนช่วยในการฟื้นสภาพ เช่น การปลูกป่าในพื้นที่เสื่อมโทรมต่างๆ ป่าชายเลนในบริเวณพื้นที่ชายฝั่งทะเลของประเทศ อีกทั้งยังรวมถึงการเพาะพันธุ์ในกรงเลี้ยง เช่น สวนสัตว์ต่างๆ สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าที่มีอยู่หลายแห่งในประเทศไทย ประเภทที่ 3 คือทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไป ไม่มีการสร้างทดแทนได้ เป็นทรัพยากรที่เมื่อนำมาใช้แล้วจะหมดไป หรืออัตราการเกิดทดแทนต้องใช้เวลานานหลายล้านปี ได้แก่ แร่ธาตุ น้ำมัน สภาพธรรมชาติ แหล่งที่เหมาะสมสำหรับศึกษาธรรมชาติ แหล่งธรรมชาติที่หาดูได้ยาก แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว รวมถึงสภาพธรรมชาติใดๆ เมื่อนำมาใช้ประโยชน์ก็จะหมดสิ้นไป โดยธรรมชาติไม่อาจจะสร้างขึ้นทดแทนได้เหมือนเดิม ดังนั้นทรัพยากรประเภทนี้จึงควรใช้อย่างประหยัดที่สุด คุ้มค่า และไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม ได้แก่ น้ำมันปิโตรเลียม ถ่านหิน แร่ธาตุต่างๆ และก๊าซธรรมชาติ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการผลิตพลังงานไฟฟ้า ทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปนี้มักมีส่วนเกี่ยวข้องกับระบบเศรษฐกิจ การอำนวยความสะดวกต่างๆของมนุษย์ ทำให้มนุษย์มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แต่ในปัจจุบัน ทรัพยากรประเภทนี้มีปริมาณลดลงมาก เนื่องจากมนุษย์มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ขณะที่เทคโนโลยีต่างๆในปัจจุบัน ส่วนใหญ่ต้องใช้พลังงานจากทรัพยากรประเภทนี้ ดังนั้น ทรัพยากรประเภทใช้แล้วหมดไปนี้ จึงต้องได้รับการดูแลอย่างเร่งด่วน และหามาตรการการอนุรักษ์ที่เหมาะสม ณ วันนี้ ทรัพยากรธรรมชาติทั้ง 3 ประเภทของประเทศกำลังอยู่ในสภาพที่เสื่อมโทรม จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่เราทุกคนต้องหันมาสนใจและร่วมมือกันจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างจริงจัง เพื่อเป็นปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตของประชาชนทั่วประเทศ อีกทั้งยังช่วยในการพัฒนาประเทศให้ยั่งยืนตลอดไป
จากคลิปที่ชมจบไปแล้วนะคะทำให้เราทราบว่าทรัพยากรธรรมชาติแบ่งตามลักษณะของการนำมาใช้ประโยชน์มีอยู่ 3 ประเภทได้แก่ ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้ไม่หมดสิ้น ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไป และทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วเกิดทดแทนได้ค่ะ